สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่มีการโอนเงินเพิ่มพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นวันแรกสำหรับรอบที่สองนะคะ เนื่องจากว่าเงินตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะมีการจ่ายให้กลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับปีพศสองห้าหกเจ็ด ทั้งหมด เก้าร้อย บาท นั่นก็คือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่มกราคม สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึงกันยายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง โดยเงื่อนไขนะคะ จะต้องเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี แล้วก็จะต้องได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึงจะได้รับสิทธิ์ในเงินตรงนี้นะคะถ้าหากว่าเรามีอายุเกิน หกสิบ ปีอย่างเดียว แต่เราไม่ผ่านเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบปัจจุบันที่ใช้บัตรประชาชนแทนนี้นะคะ เราก็จะไม่สามารถรับเงินได้ในส่วนนี้ ซึ่งเงินตรงนี้นะคะ เขาจะแบ่งจ่ายให้เป็น สาม งวด งวดละ สามร้อย บาท โดยงวดแรกก็จ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มีนาคมนะคะ และสำหรับงวดที่สอง ก็จะจ่ายในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายน นั่นก็คือจ่ายให้วันนี้เป็นวันแรกนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับเงินตรงนี้เนี่ยก็สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้เลย เนื่องจากว่าเขาจะมีการโอนเงินให้ผ่านบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้นั่นเอง สำหรับใครที่เคยได้รับในรอบแรกแล้วไม่มีปัญหานะคะ เงินจะโอนเข้าให้ในบัญชีเดิมที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้นั่นเอง แต่สำหรับคนที่ไม่ได้รับในรอบแรก หรือว่าเพิ่งจะได้รับในรอบนี้นะคะ เราก็จะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเงินถึงจะโอนเข้ามาให้ ถ้าหากเราผูกพร้อมเพย์ช้า เงินจะไม่สามารถโอนเข้าให้ได้ แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเงินตรงนี้นะคะ ก็จะโอนกลับให้เราในรอบที่สาม ก็คือเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับตรงนี้นะคะ ทุกคนได้รับแน่นอนถ้าหากว่าอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และได้รับสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่เพิ่งได้รับกันไปเมื่อวานนี้นั่นก็คือ สิบมิถุนายนนะคะ และสำหรับความคืบหน้าของการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะคะ สิบ มิถุนายนก็ยังคงได้รับกันเท่าเดิม ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี ก็ได้รับหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทตามเงื่อนไขตามช่วงอายุหรือว่าเรียกว่าเป็นแบบตามขั้นบันไดนะคะ ผู้พิการก็ได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แล้วก็เด็กแรกเกิด หกร้อย บาท ซึ่งสำหรับความคืบหน้าของการปรับเพิ่มเบี้ยตรงนี้เนี่ยยังเป็นเพียงข้อเสนอนะคะ ที่จะให้ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และก็เบี้ยผู้พิการเป็น หนึ่งพัน บาท รวมถึงการปรับเปลี่ยนการจ่ายเงินเด็กแรกเกิดให้เป็นแบบถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้เรื่องยังอยู่ระหว่างการรอเข้าครม.ซึ่งล่าสุดทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เขาก็ได้มีการรับปากไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะพยายามนำเข้าครม.ให้ทันภายในเดือนมิถุนายน แต่เรื่องนี้หลังจากที่ผ่านมติครม.แล้ว ก็ยังต้องเข้าสู่กระบวนการแก้ไขทางกฎหมายอีกนะคะ และในขั้นตอนที่ผ่านสภานั้นอาจจะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างยากก็คือจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่ารัฐบาลจะต้องมีการตอบโจทย์สำคัญให้ได้ว่าการใช้งบประมาณที่เพิ่มขึ้นมานี้จะนำมาจากส่วนไหนหรือว่าจะต้องมีการปรับลดงบประมาณจากส่วนไหน ซึ่งจนถึงตอนนี้นะคะสำหรับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการให้เป็น หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมีการปรับจ่ายเบี้ยเด็กแรกเกิดให้เป็นแบบถ้วนหน้านั้น ก็จะยังคงไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แต่เราก็คงต้องติดตามหลังจากนี้ว่าจะมีการปรับเพิ่มเบี้ยแบบไหนอย่างไรนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ก็จะเป็นผู้ที่เกิดก่อนปีพศสองสี่เก้าห้านะคะ และในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีเงินโอนเข้าให้อีก ผู้ที่จะได้รับในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ก็จะเป็นผู้ที่เกิดในปีพศสองสี่เก้าห้าถึง สองห้าศูนย์หนึ่ง ส่วนคนที่จะได้รับในวันที่ สาม ก็คือ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ก็คือคนที่เกิดปีพศสองห้าศูนย์สอง จนถึง สองห้าศูนย์เจ็ด นั่นเองนะคะ แต่สำหรับคนที่เกิดในปี สองห้าศูนย์เจ็ด อาจจะมีบางคนที่ได้ไม่เต็ม สามร้อยบาท ใครที่เกิดมกราคมกุมภามีนา สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ กลุ่มนี้ได้รับ สามร้อย แน่นอน แต่ถ้าเกิดเมษายน สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้จะได้เพียง สองร้อย ถ้าเกิดเดือนพฤษภาคม สองห้าศูนย์เจ็ด จะได้รับเพียง หนึ่งร้อย นะคะ และถ้าหากว่าเกิดมิถุนายน สองห้าศูนย์เจ็ด เป็นต้นไปกลุ่มนี้จะยังไม่ได้รับเงินในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะ และเรื่องสุดท้ายก็คือมาตรการ สาม ขอที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบเก้า เกี่ยวกับเรื่องของการขอเลือกขอคืนขอกู้นะคะ ล่าสุดเรื่องนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมก็บอกว่าเรื่องนี้ยังคงอยู่ที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ซึ่งทางสำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ไม่ได้มีการแจ้งออกมาว่าเรื่องนี้จะมีการนำเข้าครม.เมื่อไหร่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามเรื่องต่างๆเพื่อมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ก่อนใครนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ